นะครับก็สวัสดีนะครับเดี๋ยววันนี้หน่วยที่8นะครับที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของ ตัว array แล้วก็โปรแกรมย่อยนะครับก็จุดประสงค์ ให้เรารู้นะครับเกี่ยวกับแนวคิดของ array ทั้งแบบมิติเดียวแล้วก็2มิตินะครับ ให้เราสามารถประกาศตัวแปรและก็การอ้างอิง นะครับรวมถึงการกำหนดค่า ของตัวเริ่มต้นได้นะครับที่ใช้กับ array ได้ถูกต้องนะครับเสร็จแล้วก็ให้เราเขียนโปรแกรมจัดการชุดเรียงข้อมูลนะครับได้ นะครับหาค่าต่ำสุดสูงสุดวันนี้นะครับที่เราจะได้เรียน แล้วก็สุดท้ายสามารถเรียกใช้โปรแกรมย่อยได้นะครับเดี๋ยววันนี้ ในส่วนของข้อ3ข้อ4นะครับเราน่าจะได้ทำใบงานกันวันนี้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงตัว array นะครับที่เราเคยเรียนผ่านมาในส่วนของ หลายรายวิชาแล้วนะครับก็คือจะเป็นชุด ของตัวแปรนะครับที่เป็นชุด จัดเก็บข้อมูลลงในหน่วยความจำนะครับก็คือตัวนี้เราก็จะมีการนับค่านะครับของตัวแปรนะครับหรือที่เรียกว่าตัวแปรเดียวกันนะครับโดยการระบุดัชนีนะครับโดยทั่วไปดัชนีจะเริ่มต้นที่ดัชนีที่เท่าไหร่ครับ ถ้าตามจำนวนเลขครับพี่ซิก ก็จะเริ่มต้นที่0ใช่ไหมครับ นะครับตัวนี้ก็เป็น array ที่0ไล่ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับตัวนี้ก็คือเป็นในส่วนของตัวชุด array นะครับ ทีนี้ในการประกาศนะครับ เบื้องต้นที่เราควรจะรู้นะครับ ในโปรแกรม Visual Basic นะครับเราจะทำการประกาศ array ที่อยู่ในรูปแบบของรูทีนย่อยนะครับตัวนี้ก็สามารถประกาศได้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะ array ที่เป็นรูทีนนะครับเราต้องเป็นตัวแปรที่เรียกว่า private นะครับก็คืออยู่ในตัวโปรแกรมเรานะครับ ต่อมานะครับการประกาศตัวแปรนะครับตัวนี้ก็จะใกล้เคียง กับส่วนที่อยู่บนสุดมากที่สุดนะครับหรือที่เรียกว่า เป็นตัวแปรของ array ที่อยู่ในฟอร์มเรานั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเราอยากจะประกาศตัวแปรที่อยู่ในรูปของ Public นะครับเราก็ ประกาศไปอยู่ในส่วนของตัวโปรเจกต์ใดๆก็ได้นะครับตัวนี้ก็คือส่วนสำคัญก็คืออยู่ใน private เราแล้วก็ Public แค่นั้นนะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดเบื้องต้น ในการประกาศตัวแปรนะครับ ตัวต่อมานะครับ ในการประกาศ array นะครับที่เราต้องรู้ก็คือ 1 ชื่อนะครับหรือว่า array name นะครับมันชื่อในที่นี้นะครับก็ต้องเป็นไปตามกฎโดยทั่วไปที่เรามีการตั้งชื่อนะครับไม่ไปซ้ำกับศัพท์สงวนต่างๆนะครับ หรือตัวต่อมานะครับชนิดหรือ data type นะครับเราก็ต้อง ระบุจัดเก็บในส่วนของ array นะครับว่าเราจะให้เก็บใน array ตัวนี้เป็นแบบไหนนะครับจะเก็บครั้งเดียวหรือว่าจะเก็บข้อมูลเหมือนกันทั้งหมดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรากำหนดนะครับตัวต่อมาครับ number of dimension นะครับก็คือจำนวนของมิตินะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นมิติของ array ที่เรานำมาเก็บข้อมูลนะครับและสุดท้าย number of element นะครับก็คือจำนวนสมาชิก ที่เราจะต้องเก็บลงไปในตัว array นะครับว่าเราจะต้องให้มันมีค่าเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ที่มาดูรูปแบบของการประกาศ array ในส่วนของตัว Visual Basic นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการประกาศ array ที่อยู่ของ 1 มิตินะครับ ในการประกาศเราก็ใช้คำสั่งว่า dim นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของ array หรือว่า array name นะครับ เสร็จแล้วก็วงเล็บ นะครับ ค่าที่เป็นในส่วนของ array ก็คือ index นะครับ ไล่ไปนะครับ เสร็จแล้วก็ as data type ก็คือชนิดของข้อมูลนะครับ ซึ่งตัวนี้ครูก็ได้เขียนคำอธิบายไว้ให้เรานะครับ ว่าตัวนี้ dim โดยทั่วไปแล้วนะครับ เป็นการประกาศตัวแปรของ Visual Basic นะครับ ส่วน array number ก็เป็นชื่อ index ก็คือขนาดนะครับ สุดท้ายก็เป็น ชนิดนะครับ ตัวอย่าง นะครับ ในตัวอย่างนี้ครับ ตัวบนนี้ dim employee วงเล็บ 9 as string อยากทราบว่าตัวนี้ครับ ตัว array นี้ชื่ออะไรครับ ในตัวอย่างนี้ครับ มีใครตอบได้บ้างครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงครับ ตัวนี้ array ชื่ออะไรครับ ฮัลโหลยังอยู่กันไหมครับ ฮัลโหล ยังอยู่กันไหม ชื่ออะไรครับพี่ซิก ในกรอบสีแดงตัวนี้ครับ array ชื่ออะไรครับ
Employee หรือเปล่าคะ
R employee นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น ตัว array นะครับ มีขนาดเท่าไหร่ครับของ array ครับ ดูจากตรงไหน ขนาดของ array ดูจากตรงไหนครับ ในกรอบสีแดง
เลข 9
เลข 9
ก็คืออยู่ในวงเล็บนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้คือเป็น ตัวขนาดของ array นะครับ และสุดท้าย data type หรือชนิดล่ะครับ ตัวนี้ employee เป็นชนิดแบบไหนครับ data type
เป็นสตริงค่ะ
เป็นสตริงค่ะ
โอเค เยี่ยมมากเป็น string นะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างในการประกาศ array นะครับ ส่วนตัวล่างนี้ก็จะทำให้ตัว employee นะครับ เป็นแบบ public ก็โดยใช้คำสั่งว่า public แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัว array ที่เราประกาศเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นี่ครับเป็นรูปแบบนะครับ ก็คือถ้าเป็นโครงสร้างของ array จะอยู่ด้านขวานี้ก็คือตัวแปรของ array แล้วก็ตามด้วยมิตินะครับ 1 มิติก็คือไล่ไปจำนวน 9 ตัวนะครับ0ถึง9ก็คือจำนวน 10 ตัวนะครับ ตัวนี้ ต่อไปเป็นแบบ 2 มิตินะครับ เป็นแบบ 2 มิติก็คือตัวนี้ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ใช้คำสั่ง dim นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของ array นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ dim ตามด้วยชื่อของ array เสร็จแล้วในวงเล็บนะครับ โดยปกติถ้าเป็นมิติเดียวเราก็จะใส่แค่ค่าเลขตัวเดียว แต่นี่คือเรากำหนดมาให้ก็คือมี row กับ คอลัมน์นะครับ ก็คือแถวกับคอลัมน์นั่นเอง เราก็ระบุมาว่าต้องการให้ตัว array 2 มิติตัวนี้มีขนาดแถวเท่าไหร่ ขนาดคอลัมน์เท่าไหร่นะครับ เหมือนเดิมครับ ตามด้วย as นะครับ ก็คือ data type ของมันนั่นเองนะครับ ที่มาดูตัวอย่างครับ ในส่วนของ 2 มิติ ตัวอย่าง 2 มิตินะครับ ตัวบนนี้เราก็จะเขียนนะครับก็คือเป็น scoreboard นะครับโดยให้มี ตัว array ก็คือมี 2 มิติก็คือ 1 กับ 8 1 นี่คืออะไรนะครับ row หรือคอลัมน์ครับ1 1 นี่คือ row หรือคอลัมน์ครับ ฮะทอฝัน 1 นี่คือ row หรือคอลัมน์ครับเลข 1 ตัวนี้
โลหรือเปล่าคะ
มี row หรือเปล่าก็ดูสังเกตด้านบนนี้ครับ row แล้วก็คอมมาคอลัมน์ก็คือ row นะครับส่วน 8 ก็คือเป็นแถวหรือว่า เอาโทษทีเป็นคอลัมน์นะครับก็ไล่ดูตามตัวอย่างข้างล่างนะครับก็คือให้มี ที่ตัว row นะครับมีอยู่2นะครับคือ 0 กับ 1 แล้วส่วนคอลัมน์ก็ไล่ไป 0 จนถึง 8 นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวแปรของ array 2 มิติของตัว scoreboard ตามรูปด้านล่างนะครับตัวนี้ หรือเราจะประกาศแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวการประกาศ เราก็อาจจะเขียนตามนี้ครับเป็น 2 มิติเหมือนกันก็คือให้ 0 ถึง 1 เราก็ใช้คำสั่ง to เข้ามาใส่แล้วก็คั่นด้วยคอมมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแถว นะครับ หรือว่าคอลัมน์ ก็คือจะให้เป็น 0 ถึง 8 เราก็ไล่ไปตามนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของตัว array 2 มิตินะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการอ้างอิงสมาชิกใน array นะครับ ตามตัวอย่างตัวนี้นะครับก็เป็นการอ้างอิงเหมือนเดิมครับก็ใช้เป็นตัว array employee ในวงเล็บนะครับตามจำนวนที่เราอ้างอิงให้ มีค่าเท่ากับมีนา นะครับ เพราะฉะนั้นในการประกาศนะครับเราก็จะให้ค่าอะไรครับค่า i นะครับไล่ไปนะครับก็อาจจะเขียนตามสูตรว่าให้ n ลบ1นะครับตัวนี้ก็คือมีค่าของ array นะครับในโปรแกรม Visual นะครับ ตามตัวอย่างตัวนี้นะครับสังเกตดูนะครับ เราให้ employee นะครับในวงเล็บ i ลบ1แล้วก็มีค่าเท่ากับมีนานะครับโดยข้างบนตัวนี้เห็นไหมครับเราก็จะประกาศเป็น 5 เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับคำว่ามีนาจะมาถูกเก็บไว้ในตัว array employee นะครับอยู่ที่ index ที่ 5 ตัวนี้นะครับ ต่อไปในทำนองเดียวกัน ถ้าเราทำการประกาศตัวแปรของ array scoreboard นะครับก็คืออยู่ที่ 0 นะครับแถวที่ 0 คอลัมน์ที่ 2 เราก็จะเขียนชุดคำสั่งได้ตามนี้นะครับ scoreboard วงเล็บ 0 คอมมาด้วย2นะครับแล้วก็ตามด้วย ค่านะครับในนี้เขากำหนดให้มีค่า 4ตัวนี้ก็ใส่ 4 ลงไปนะครับ หรือเราจะเขียนตามข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะครับเขียนเป็น scoreboard นะครับใส่วงเล็บ row ลบ1นะครับคอมมาคอลัมน์ลบ1แล้วก็ ใส่ตัวในส่วนของค่าที่เราต้องการป้อนเก็บในตัว array ก็คือเท่ากับ 4 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็มาดูรูปด้านล่างนี้นะครับค่า 4 ก็จะถูกมาเก็บที่ในส่วนของตัว row ที่ 2 นี้นะครับ คอลัมน์ที่ row ที่0นะครับคอลัมน์ที่2นะครับนี่คือตัวแปรของ scoreboard ตัวนี้เป็นชุดคำสั่งกี่มิติครับ array กี่มิติ ตอบได้ไหมครับ อันนี้ชุดคำสั่ง array กี่มิติครับ
สอง
2 มิตินะครับ สังเกตดูจะมี row กับคอลัมน์เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเราก็จะเขียน0คอมมาด้วย2นะครับ ตัวนี้นะครับ มันเด้งหลุดบ่อยแท้ อ่ะต่อไป เป็นการประกาศ array พร้อมๆกันนะครับ โดยกำหนดค่าเริ่มต้นโดยที่ไม่ระบุขนาด นะครับ ตัวนี้ยกตัวอย่างนะครับ เราน่าจะได้เคยเรียนกับอาจารย์นพนันไปแล้ว อย่างเช่น dim employee นะครับ ในวงเล็บเลยนะครับ เราจะไม่ใส่ขนาดนะครับ แล้วก็ตามด้วย data type เหมือนเดิม แต่เราจะกำหนด ค่าหรือว่าข้อมูลที่เราต้องการให้ไปเก็บที่ไว้ในตัว array employee เราก็ไล่ไปนะครับ โดยถ้าเป็นข้อความอย่างที่บอกก็คือใส่เป็น double quote com ตัวนี้นะครับ ใส่เป็น double quote แล้วก็อยู่ภายใต้เครื่องหมายปีกกาก็ไล่ไป มานะมานะมานีมีนา มาลี มีชัย นะครับ ไล่ไปตามนี้คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ ตัวนี้ก็จะถูกไปเก็บไว้ที่ในส่วนของตัว employee นะครับ คั่นตัวนี้ ซึ่งในตัววงเล็บเราจะไม่กำหนดตัวขนาดของตัว array นะครับ หรือเราจะเก็บเป็นในส่วนของตัว อะไรครับ ค่าตัวเลขเฉยๆก็ได้นะครับ ตัวนี้ข้างบนเป็นตัวอักษรนะครับ เรากำหนดค่าตัวเลข เราก็อาจจะไม่ต้องใส่เป็นตัวแปรก็ได้นะครับ เราไม่ต้องตามด้วย as เห็นไหมครับ สังเกตที่ด้านบนนะครับ เราจะมี as ตามด้วย data type แต่ตัวด้านล่างนะครับ เราก็ประกาศ salary เลย นะครับ แล้วก็ในวงเล็บ แล้วก็ตามด้วยค่า ที่เราจะไปเก็บไว้ใน array salary แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องมี double quote นะครับ คั่นด้วยตัวในส่วนของ comma เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของตัวเลขนะครับ อ่ะ ต่อเลยนะครับ อ่ะจบแล้ว ถามครับ ในส่วนของ array ครับ มีใครสอบถามอะไรไหมครับ1มิติ2มิตินะครับ ถ้าไม่มีครับ เดี๋ยววันนี้ใบงานที่ 8.1 นะครับ ก็จะให้เรา เขียนโปรแกรมตัวหาค่าเฉลี่ยอุณหภูมินะครับ โดยทำการป้อนเก็บไว้นะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ เสร็จแล้วเราก็ มาทำการแสดงค่าโดยกดปุ่ม display temp นะครับ ซึ่งตอนแรกก็จะมี enter temp กับ display temp enter temp ก็คือการรับค่า รับจากไหนครับ ก็รับจากค่า ของแต่ละวันนะครับ ซึ่งเราไปกำหนดเขียนโปรแกรมในส่วนของข้างในนะครับตอนนี้ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวจะมีอยู่ในส่วนของตัวใบงานนะครับ ในส่วนของตัวสไลด์ตัวนี้ก็จะเขียนในส่วนของ property มาให้เรานะครับ ว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง อย่างเช่นใช้ text box 1 ตัว ใช้ button 2 ตัวนะครับ แล้วก็กำหนดค่า property ตามนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างเลยนะครับ การทำงานยกตัวอย่างตัวนี้ครับ โปรแกรม คำนวณนี้นะครับ โอ้ยโทษทีโปรแกรมหาค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิในแต่ละสัปดาห์ ก็เราเข้าไปดูได้นะครับ ครูก็ได้ทำเป็นตัวอย่างให้เราเห็นแล้ว ก็สามารถดูหน้าตาได้เป็นอย่างนี้ นะครับ โหลดตัวอย่างมาดูได้นะครับ เป็น exe นะครับ ซึ่งรันมาแล้วขออนุญาตดาวน์โหลดให้ดูนะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วครับ นี่ครับ เป็นตัวโปรแกรมนะครับที่ ให้เราดาวน์โหลดได้ในส่วนของตัวใบงานนะครับ ตัวอย่างตามนี้นะครับ ก็จะมีตารางเปล่าๆมานะครับ หน้าจอเปล่าๆ ก็เดี๋ยวให้เราทำการเพิ่มค่าของตัว อุณหภูมินะครับ แล้วแต่เรากำหนด ก็กดที่ปุ่มตัวนี้นะครับ enter temp มันก็จะไล่มาตั้งแต่วันจันทร์ให้เราใส่ค่าไปสมมติ 33 นะครับ เรากดโอเคไป 32 เป็นวันอังคาร 32 35 ไล่ไปนะครับ จนครบ 7 วันนะครับ สมมติครบแล้ว นี่นะครับ ครบทั้ง 7 วันแล้ว ค่าของ 7 วันนะครับ ก็จะถูกไปเก็บไว้ในส่วนของ array นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงมาแสดงนะครับ โดยใช้ปุ่มตัว display temp ตัวนี้กดออกมาเห็นไหมครับ มันก็จะแสดงออกมานะครับ ว่าค่าของแต่ละวันที่เราป้อนเมื่อสักครู่นี้คือเท่าไหร่ พร้อมกับหาค่าเฉลี่ยมาให้เรานะครับ ก็คือหาร 7 ตัวนี้เอามารวมกันแล้วหาร 7 อันนี้นะครับเป็นตัวโปรแกรมของใบงานแรกที่จะให้เราทำวันนี้นะครับ ส่วนตัวอย่างโค้ดนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ในสไลด์ตัวนี้นะครับ ก็ได้ทำไว้ให้แล้วเราก็ไปดูนะครับ เราก็จะใช้ การประกาศ ตัวแปรนะครับ ก็คือใช้ dim temp นะครับ ประกาศมา สัปดาห์หนึ่งมีกี่วันนะครับ
7ครับ
7 วันเราก็ประกาศตัวแปรมากี่ตัวครับนี่7ตัวใช่ไหมครับ ก็คือไล่ตั้งแต่ index 0จนถึง index 6นะครับ ก็ให้ temp มี 6 นะครับ แล้วก็ใส่ไปเป็นแบบ single ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกาศวันนะครับ เสร็จแล้วก็มาเขียนในปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มตัว enter นะครับ btn enter ก็ให้มีการรับค่ามานะครับ กรุณากรอกข้อมูลของวันดังกล่าว มันก็จะไปดึงค่านะครับวันนะครับที่อยู่ในส่วนของตัวนี่ครับ date นะครับหรือ day ตัวนี้มาใส่นั่งรับค่าไปเรื่อยๆนะครับ รับค่าจากไหนครับ รับค่าจาก input นะครับที่เราป้อนก็คือ input พร้อมรอตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะไปเก็บค่าไว้ในส่วนของตัวไหนครับ ตัว temp นะครับ ต่อมา ก็จะมีปุ่ม display ก็คือ btn display ตัวนี้นะครับ ก็ มีประกาศตัวแปรผลลัพธ์ออกมาแล้วเราก็ทำการรวมค่านะครับ แล้วก็ค่อยไปทำการอะไรครับ หารค่าเฉลี่ยแค่นั้นเองครับ ตัวนี้คือเป็นในส่วนของ ตัวโปรแกรมคำนวณ ลองทำดูนะครับ ติดขัดตรงไหนค่อย สอบถามนะครับ น่าจะได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ งั้นดูต่อไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ วันนี้ขอ2ใบงานนะครับ ก็คือ 8.2 ให้เราสร้างโปรแกรมคำนวณค่าเฉลี่ยพร้อมกับดึงคะแนนของ คนที่อยู่สูงสุดและต่ำสุดมานะครับ โดยมีคะแนน 20 คนตามนี้นะครับ 65 70 82 ไล่ไปตามนี้เราก็กรอกลงไปนะครับ มันก็จะ คำนวณมาให้เรานะครับ กดปุ่ม process ปุ๊บ มันก็จะดึงมาตามนี้นะครับ มันก็จะดึงค่ามาว่าในห้องนี้มีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ นะครับ ค่าสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่นะครับ เช่นเดียวกันครับ ตัวอย่างตัวโปรแกรมก็จะมีให้เราไปโหลดดูการทำงานได้นะครับ จะอยู่ในใบงานนี้นะครับ นี่นะครับ การสร้างโปรแกรมคำนวณและหาค่าเฉลี่ยพร้อมกับคะแนนสูงสุดต่ำสุดนะครับ ก็กดเข้าไป จะมีหน้าตาของตัว ฟอร์มที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วก็กดโหลดตัวโปรแกรมก็ได้นะครับ ก็จะมีตามนี้แค่นี้ครับส่วนตัวนี้นะครับรายละเอียดเราก็กรอกไว้ข้างในเลยนะครับเราก็กดปุ่ม process ได้นะครับ ปุ๊บมันก็จะคำนวณให้ว่าค่าที่เราป้อนไปเนี่ยไล่ตั้งแต่ 65 จนถึง 72 นะครับ ตัวนี้รวมกันมาแล้วหาค่าเฉลี่ย 20 คนนี่เป็นเท่าไหร่ แล้วใครสูงสุดนะครับใครต่ำสุด มันก็จะมาแสดงให้เราตามนี้ ก็เดี๋ยวค่อยไปไว้ใช้ประยุกต์ในการสร้างโปรเจกต์เก็บคะแนนนะครับ ก็คืออาจจะรับค่ามาก็ได้นะครับอนาคต นะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวอย่างตัวโปรแกรมก็จะอยู่ในสไลด์นี้มีให้แล้วครับ ค่า property ก็จะอยู่ในสไลด์ตัวต่อไปตัวนี้นะครับให้แล้ว นะครับ ส่วนตัวอย่างโค้ดก็จะมีให้เราแล้วนะครับ ถ้ามันเล็กหน่อยก็ลองขยายดูนะครับ ตัวนี้ก็จะประกาศตัวแปรนะครับ ก็คือ จะไม่กำหนดตัวแปรแต่จะใส่ค่าข้อมูลก็คือใส่ภายใต้เครื่องหมายปีกกาเลยนะครับ ชุดนี้ เป็นค่าของสกอร์ นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ไปทำการ ตัวคำนวณเลยนะครับ ไล่ไปนะครับ เอามาคำนวณที่ตรงในส่วนของตัว Display ตรงนี้นะครับ ก็ใส่ค่าไปตามนี้นะครับ กดปุ่ม Process ปุ๊บมันก็จะดึงมานะครับ ว่าค่ารวมเท่าไหร่ นะครับ ค่า min ค่า max เท่าไหร่ มันก็มาโชว์ เสร็จแล้วก็ค้นหาค่าเฉลี่ย มาให้เราด้วยนะครับ นี่ครับก็ใช้คำสั่งตัว หาค่าตามนี้ครับ min max แล้วก็ใช้คำสั่ง for ในการคำนวณ หาค่า เฉลี่ยรันมาให้เรานะครับนี่ครับ for next นะครับธรรมดาที่เราเคยใช้ไปแล้วนะครับ ก็ลองทำดูนะครับติดขัดตรงไหนก็สอบถามมา วันนี้ขอ2ใบงานน่าจะได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอา2แล้ว3ดีพี่ซิก
สองครับ
2แล้วคนอื่นล่ะครับไม่เห็นตอบเลย
สองค่ะ
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวก็เอาไปทำในส่วน2ใบงานนี้ก่อนนะครับวันนี้